เย้วันนี้มา สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ กาญจนบุรี บรรยากาศก็จะครึ้มๆนิดนึง เสียงหวูดรถไฟมาแล้ว มานั่งทานข้าวกันกับเด็กๆก็ยังไม่มา ท้องฟ้าก็ครึ้มๆหน่อย มาแล้วมาแล้วรถไฟมาแล้วนั่นน่ะไฟมาแล้ว มาแล้ว ไฟมาแล้ว อ๋อเขาเขาจะมาแบบ slow slow ขบวนเขา คนก็จะยืนอยู่ข้างสะพานหลบอยู่สะพาน ใกล้จะสุดสะพานแล้ว ยาวอยู่นะเนี่ย ขบวนเขายาวเลย แม่กวนอิม ขบวนยาวอยู่